สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องวินนี่อีกแล้วในช่วงล้านนาพาชมค่ะ วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องการทำธุรกิจกาแฟจะต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน เพราะวันนี้น้องวินนี่พาท่านผู้ชมมาที่ร้าน Hill Koff สาขา 2 ค่ะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่เลขที่ 66 ถนนช้างเผือกตำบลศรีภูมินะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจที่จะทำธุรกิจกาแฟมาที่ร้านนี้ร้านเดียวได้ครบทุกอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไง ตามน้องวินนี่มาเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะ น้องวินนี่ก็อยู่กับคุณนฤมลทักษะอุดมนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Hill Koff ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ผุ่นได้ไหมคะ
ค่ะ ยินดี
ค่ะ ไม่ทราบว่าความเป็นมาเป็นไปของร้าน Hill Koff นี่เป็นยังไงคะ
เดิมที Hill Koff เริ่มต้นจากการเป็นโครงการเกษตรที่ส่งเสริมปลูกเมล็ดกาแฟนะคะ โดยเริ่มต้นเป็นเจ้าแรกของภาคเหนือ เพราะฉะนั้นเราก็คือผู้ผลิตเมล็ดกาแฟดิบอาราบิก้ารายแรกนะคะ ที่ส่งออกจากภาคเหนือเราไป แล้วก็ไปจนถึงภาคกลาง เราก็เริ่มเข้าสู่ตลาดกาแฟคั่วบด ซึ่งเปลี่ยนกลุ่มตลาดโดยสิ้นเชิงนะคะ ก็คือกลุ่มของร้านกาแฟ หรือว่าบาร์กาแฟเอสเปรสโซ่ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังเข้ามา
ดีจังเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวจะรบกวนพี่ปุ่นนะคะ ช่วยพาน้องวินนี่เนี่ยเดินชมรอบร้านหน่อยได้ไหมคะว่ามีเครื่องแบบไหนบ้าง
ยินดีเลยค่ะวินนี่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจกาแฟนะคะ แต่ที่สำคัญการจะประกอบธุรกิจกาแฟเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือฝีมือในการทำกาแฟนั่นเอง
ถ้าท่านไหนสนใจเราเตรียมเอาไว้ให้นะคะสำหรับ2สายแรกเนาะ2 สายแรกที่โทรเข้ามาในรายการนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมอบนะคะในส่วนของหลักสูตรนะคะบาริสต้าแล้วก็หลักสูตรไอศครีมเจลาโต้ค่ะ เราเตรียมไว้ให้สำหรับ2สายแรกเท่านั้นค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำกาแฟไปมากมายเลยทีเดียวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าอาทิตย์หน้าจะไปพาชมที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้น้องวินนี่ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ